สวัสดีครับ วันนี้ช่องเด่นวาไรตี้จะพามาเที่ยววัดนะครับในเชียงใหม่ครับ วัดศรีสุพรรณนะครับ ที่เป็นมีอุโบสถ สร้างด้วยเงินนะครับ แล้วก็ดีบุกเป็นบางส่วนนะครับ ตั้งอยู่ในย่าน ชุมชนวัวลายนะครับ ซึ่งเป็นย่าน ช่างเงินตั้งแต่สมัยพ่อขุนเมงรายมหาราชนะครับ
แล้วทำไมอีทำไม นี่ก็บอยป่าเนี่ยบอด จ้า จ้า นี่ก็บอยป่าด้วยนะ
ครับแต่วัดนี้วัดศรีสุพรรณเนี่ยครับสร้าง ในสมัยพระเจ้าเมืองแก้วนะครับ กษัตริย์ลำดับที่ 11 ของล้านนานะครับ แล้วก็พระราชมารดาของพระองค์นะครับ พระนางสิริยศวดีนะครับ แต่ที่เราเห็น เป็น อุโบสถที่สร้างด้วยเงินนะครับ ก็เป็นผลงานการสร้างของคนในปัจจุบันนะครับ โดยชุมชน วัวลายนะครับ ซึ่งเป็นย่าน ช่าง เงินนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณตั้งแต่สมัยพ่อขุนเมงรายมหาราชนะครับ สำหรับประวัติชุมชนต่างๆ ที่ว่าเป็นช่างฝีมือเป็นช่างสิบหมู่ที่อยู่ในย่านนี้นะครับ ย่านแถวประตูสวนปรุงนะครับ หลังประตูสวนปรุงนะครับ ก็ ตามประวัตินะครับก็ สมัยพ่อขุนเมงรายมหาราชนะครับ ที่สร้างเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็ไป นำช่างนะครับจากทางฝั่งพม่านะครับ สมัยโบราณนะครับ พม่ามอญนะครับ ก็ จริงๆได้เป็นมอญนะครับ เพราะว่ามอญเขาเจริญมาก่อนพม่านะครับ ก่อนที่จะถูกพม่ามายึดแล้วก็กลืนประเทศไปนะครับ อันนี้เป็นประวัติศาสตร์นะ นั่นแหละครับ ก็นำช่างฝีมือต่างๆ ช่างสิบหมู่นะครับ มาสอนผู้คนแล้วก็มา อยู่ที่นี่แหละครับ ก็ เลยกลายเป็นลักษณะโดดเด่นศิลปะของล้านนาครับ ผสมผสานกันนะครับ กับท้องถิ่นนะครับ กับช่างท้องถิ่นนะครับ สำหรับพระประธานที่อยู่ในพระอุโบสถครับ มีชื่อว่า พระเจ้าเจ็ดตื้อนะครับ หรือพระ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งก็เป็นพุทธรูปคู่วัดมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ก็ จริงๆเชียงใหม่นะครับมีอีกสองชื่อนะครับ คือ พระเจ้าห้าตื้อ แล้วก็ พระเจ้าเจ็ดตื้อก็อยู่ที่วัดนี่แหละครับวัดศรีสุพรรณแล้วก็พระเจ้าเก้าตื้อ พระเจ้าเก้าตื้อนี่อยู่ที่วัดสวนดอกนะครับ พอดี สอบถามจาก พระนะครับที่อยู่ในนี้นะครับเขาบอกว่า379นะครับ ในเชียงใหม่นะครับ ก็ พระเจ้าห้าตื้อนี่อยู่วัดอะไรนะผมจำไม่ได้แต่ว่าอยู่ในเขตเกาะเมืองนะครับแถวหน้าโรงพักครับแถวหน้าโรงพักเมืองเชียงใหม่นะครับ วัดอะไรนะผมจำไม่ได้ละเดี๋ยวจะไปตามครับ ก็ จะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับพระเจ้าเจ็ดตื้อนี่ก็มีพุทธลักษณะที่ สวยสดงดงามนะครับสวยงามมากครับ แต่ว่าองค์ไม่โตนะครับองค์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ สวย แล้วก็ ภายในอุโบสถนี่แหละครับอย่างที่เห็นนะครับก็ประดับประดาด้วยแผ่นเงินแล้วก็ดุลนะครับทำลวดลายต่างๆนะครับสวยสดงดงามนะครับแล้วก็ แต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จนะครับยังพื้นเนี่ยก็ยังต้องมาบุเงินอีกนะครับ แต่เขาวางลวดลายปูนไปก่อนนะครับ ก็ สอบถามทราบว่าก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับก็ยังต้องรองบประมาณแล้วก็บางส่วนก็ทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้มานำมาประกอบนะครับ ก็สวยครับ สวยงามมาก เนี่ยครับ เป็นผลงานของช่างท้องถิ่นนะครับซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่สมัย โบราณโบราณนะครับ ในนี้ก็จะมีประวัติให้ศึกษาเยอะนะครับเกี่ยวกับ ความเป็นมาของ เมืองเชียงใหม่ การก่อสร้างเมืองนะครับ การสร้างเมืองนะครับตั้งแต่สมัยพ่อขุนเมงรายมหาราชนะครับ จะมีประวัติบอก ละเอียดค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็ ใครมีลูกหลานนะครับ พวกเยาวชนนะครับน่าจะพามาได้สัมผัส สถานที่แห่งนี้นะครับและได้มาซึมซับได้มาศึกษานะครับ ว่า ช่างสิบหมู่นี่มีอะไรบ้างเขาทำอะไรกันมั่งอะไรครับ ก็ เป็นผลงานของ บรรพบุรุษเราเนาะ ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะครับท่านสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมานะครับ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะครับทางภูมิปัญญานะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับ อย่าง เจ้าของช่องเด่นวาไรตี้นี่ก็ พื้นเพก็เป็นคนเหนือนะครับคนจังหวัดพะเยาก็ รู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับกับสิ่งเหล่านี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับก็ ศิลปวัตถุนะครับโบราณสถานทางภาคเหนือเนี่ยที่ยังคงความสวยงามนะครับเพราะว่า ทำไมไม่ถูกทำลายเหมือนทางภาคกลางนะครับในยุค สู้รบกันนะครับ สู้กันไปสู้กันมานะครับ อย่างทางภาคเหนือนี่ก็คนก็จะ พอ เห็นท่าไม่ดีเขาก็จะล่าถอยนะครับ ก็อพยพไปอยู่ที่อื่นนะครับ ก็ เชียงใหม่ก็เลย ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ200 กว่าปีร่วม200 กว่าปีนะครับเขาก็มาปกครองนะครับ ก็ งานก่อสร้าง <coughs> ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอะไรหลาย ๆ อย่างก็จะผสมผสานกลมกลืนระหว่าง ไทยมอญพม่านะครับ ก็ เนี่ยแหละครับ อันนี้สวยงามมากนะครับ <coughs> ที่มาวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ พอดีวันเสาร์นี้ก็จะมีถนนคนเดินที่ชุมชนวัวลายนะครับ ก็ ตั้งแต่หน้าวัดยาวไปแล้วครับ ยาวไปสู่ถนนวัวลายนะครับ เป็นชุมชนนะครับ เป็นย่านยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ แยกไฟแดงครับ ก็ แนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าได้มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ปักหมุดมาแล้วครับ ถนนวัวลายนะครับวัดศรีสุพรรณนะครับ เข้ามาค่อยๆเดินค่อยๆเลาะนะครับ ชื่นชมความงามของศิลปะการก่อสร้างที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ เป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่น ของคนล้านนาเรานะครับ ก็ แนะนำครับ แถวๆนี้นะครับก็มันก็จะเป็น ศูนย์กลางเนาะ สถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ครับหลายๆที่ เพื่อนๆอาจจะ เช่า ใช้บริการนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถสองแถวนะครับ รถสองแถว แก๊ปก็ได้นะครับ มีบริการให้หมดนะครับแท็กซี่นะครับ ก็ เช่าเหมาทั้งวันหรืออะไรเงี้ยอย่างมอเตอร์ไซค์ก็100 กว่าบาทวันทั้งวันนะครับ200ก็น่าจะได้ครับรถยนต์ก็500 600 700 800อะไรประมาณนี้ครับ ให้คนพื้นที่เขาที่เขาชำนาญนะครับที่เขาชำนาญเขาก็อาจจะเป็นทางเลือกที่สะดวกนะครับที่สะดวกสบายสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาจากต่างถิ่นนะครับ มี พอดีไปอ่านประวัตินะครับไปอ่านประวัติก็ทราบว่าพระประธานแห่งนี้นะครับพระเจ้าเจ็ดตื้อเนี่ยก็เขาคน ท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะ ทราบกันว่า ถ้านะครับถ้า แม่นะครับมาขอพรหรือขออะไรให้ลูกเนี่ยหรือว่าลูกมาขออะไรสักอย่างให้แม่เนี่ยกับ ต่อหน้า ต่อหน้าพระประธานเนี่ยนะครับ พระเจ้าเจ็ดตื้อเนี่ยก็เขาบอกว่าจะสมหวังสมปรารถนาทุกรายนะครับ สมหวังสมปรารถนาทุกรายเลยนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ คนท้องถิ่นที่นี่เขาบอกนะครับ แล้วก็ตามประวัตินะครับ แนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นร่มนะครับร่มแดงนะครับร่มแดงเป็นร่มพื้นเมืองของอำเภอแม่วางนะครับอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็น งานฝีมือ ของคนโบราณนั่นแหละครับ <coughs> ก็ อันนี้ก็เป็นพระวิหาร พระวิหารนี้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างขึ้นมาเมื่อยุค รัตนโกสินทร์นะครับ รัตนโกสินทร์ ประมาณ24กว่านะครับ สร้างขึ้นมา อันนี้เป็นหอธรรมนะครับ ก็ภายในก็มี ชั้นล่างก็จะเป็นนิทรรศการนะครับ จัดนิทรรศการนะครับ ก็แล้วก็เป็นงานฝีมือนะครับ ให้รับชมนะครับสมัยเป็นช่างเงินนะครับ ช่างเงินนะครับของชุมชนวัวลายนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังพระอุโบสถ <coughs> ตรงข้างๆพระอุโบสถนะครับ ที่เป็นแผ่นขึ้นไปนะครับ แผ่นเงินนะครับ สลักลายอย่างสวยงามดุนลายนะครับ ก็เป็นตุงนะครับ ทางเหนือเรียกตุงนะครับ หลายๆท่านก็คงจะทราบนะครับ อาจจะทราบแล้วนะครับ ตุงก็เป็น สิ่งที่ใช้ประกอบงาน ทางงานมงคล ในพระพุทธศาสนานะครับ ก็จะมีตุง ส่วนมากพื้นตุงนี่ก็จะ ทำเป็น12ราศีนะครับ สัตว์ 12ราศีนะครับ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวมอมนะครับ <laughs> สิงห์ คชสีห์นะครับ ระหว่างคชสารกับราชสีห์นะครับก็กลายเป็นคชสีห์ นี่ก็เป็นพระเจ้าเมืองแก้วนะครับ เป็นอนุสาวรีย์ท่านนะครับ คนที่นี่ก็สร้างไว้นะครับ แล้วก็พระราชมารดาของพระองค์นะครับ พระนางสิริยศวดีนะครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับที่ พาครอบครัวมานะครับ ก็มากราบไหว้ขอพรแล้วก็ มาขอพร อย่าลืมขอพรที่ หน้าพระประธานนะครับ พระเจ้าเจ็ดตื้อนะครับ โดยเฉพาะคุณแม่กับคุณลูกนะครับ ก็ขอพรให้กัน <coughs> ก็จะ ประสบผลสำเร็จนะครับ สมปรารถนานะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นเณรนะครับ เณรท่านก็ คงสืบเชื้อสายมาจากคนชุมชนในนี้แหละครับ ก็กำลังทำ ดุลแผ่นเงินนะครับ อันนี้กำลังตอกลาย แต่ว่ายุคสมัยใหม่ก็ทำการปริ้นลวดลายออกมาจากคอมพิวเตอร์เลยนะครับ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ กระดาษ A4 นะครับ แล้วก็มาแปะกับแผ่นเงิน แล้วก็ตอกลายตามนั้น แต่ทราบว่าในสมัยโบราณนะก็ ทำอีกอย่างหนึ่งคือ เขียนลวดลายเลยบนแผ่นเงิน แล้วก็ค่อยๆตอกค่อยๆดุนกันไปนะครับ ลักษณะการทำนะครับ ก็จะ เขาก็จะดุลจาก ข้างในมาก่อนนะครับ พอดุลจากข้างในมาก่อนก็ ทำการดุลหรือว่าตอกลายจากข้างนอกไปอีกนะครับ เพิ่มความละเอียด เพิ่มรายละเอียดนะครับ ที่วางลงบนแผ่นเงินแต่ละแผ่นนะครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญานะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นบางส่วนที่ทำไปนะครับ <laughs> เน้นนะครับ ก็คุยกันพักหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นประวัตินะครับ ปี 2043 นะครับ หรือพระเจ้าเมืองแก้วนะครับ แล้วก็พระราชมารดาของพระองค์นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เข้ามา กราบพระประธานในพระวิหารนะครับ อันนี้ก็สวยงามครับ สวยงามกันก็องค์โตขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ในนี้ก็จะมีพระสงฆ์นะครับ ก็มีพระสงฆ์คอย ผูกข้อมือแล้วก็รดน้ำมนต์นะครับ ก็มากราบท่านได้นะครับ ก็ท่านก็จะผูกข้อไม้ข้อมือให้นะครับ <laughs> ก็ที่เข้ามานี้ก็มีสมัยเป็นแม่ค้านะครับ ที่มาวันนี้วันเสาร์นะครับ ก็มาขายของที่นี่ก็มาขอพรท่านนะครับ <laughs> ตามความเชื่อเนาะครับ อันนี้ก็เป็นประตู วิหารนะครับ ก็แกะสลักอย่างสวยงามนะครับ ก็ทำจากไม้สักทั้งหลังนะครับ ทราบจาก พระที่ท่านนั่งอยู่ในนี้นะครับ ทำจากไม้สักทั้งหลังเลยนะครับ ทั้งเสาทั้งอะไรทุกอย่างครับ สวยงามมาก อันนี้ก็ รั้วนะครับ คล้ายๆรั้วแต่ว่าทำจากเงินนะครับ สลักลวดลาย ดุลลวดลายสวยๆครับ นะชื่นใจมากครับมาวันนี้ครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆ ได้มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ก็แนะนำวัดนี้อีกวัดหนึ่งนะครับ วัดศรีสุพรรณนะครับ แถวชุมชน วัวลายนะครับ นอกจากที่ท่านจะเดิน เที่ยวชมตลาดนัดในวันเสาร์นะครับ ก็แนะนำมาที่นี่นะครับ นอกจากที่อื่นนะครับ นอกจากวัดพระสิงห์วัด เยอะครับในแถบเกาะเมืองมีเยอะมากนะครับ หลายๆวัดนะครับ แนะนำมาอีกวัดนึงนะครับ วัดศรีสุพรรณนะครับ มีความสวยสดงดงามแปลกตานะครับ เป็นอันซีนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับวันนี้ช่องเด่นวาไรตี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ